หมอคนดังโพสต์วิจารณ์แอร์การบินไทยไร้มารยาทเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดกันแบบ2มุมเช่นเคยนะครับ เรื่องราวแบบสรุปแล้วกันนะเรื่องราวมีอยู่ว่าหมอคนดังคนหนึ่งอ่ะ ไม่พูดชื่อแล้วกันเพราะว่าชื่อเขายาวมาก ชื่อส้นตีนอะไรยาวๆเขามาโพสต์แบบสรุปมาโพสต์เขาโพสต์ยาวโพสต์แบบอารมณ์แบบ ขิงตัวเองว่าเก่งมากอะไรประมาณนั้นด้วยแล้วก็โพสต์สรุปเนื้อความตรงเนี้ยว่าแอร์การบินไทยไร้มารยาทให้บริการไม่ยอมคลานเข้ามาไม่ยอมนั่งลงมายืนค้ำหัวเขาอะไรประมาณนี้ซึ่งเอาไปเปรียบเทียบกับแอร์ สายการบินอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีรูปมาให้ดูว่าบางทีแอร์การบินไทยบางคนก็นั่งลงบางคนก็ยืนค้ำหัว ซึ่งในกระแสโซเชียลก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาอะเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เป็นทางว่าไอ้บ้ามันเลิกทาสกันแล้วยุคไหนแล้วมึงเป็นใครไงอะไรต้องคานเข่ามาหรือยังไงอะไรแบบประมาณนี้นะครับซึ่งผมเองก็ มุมเนี้ยผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละเพราะคนเรามันต่างยุคต่างสมัยต่างความคิดกันแต่ถ้าเกิดว่าในสังคมจริงๆแล้วผลของการคุกเข่าเข้าไป หรือการเดินเข้าไปอ่ะก็ไม่ได้ไปตบกระบาลเขาอ่ะมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ผิดแล้วก็การบริการพูดจาดีให้บริการดีมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถูกไหมแต่คนที่เขาเคยชินกับระบบนี้มามันก็เป็นการให้เกียรติกันมันก็เป็นการดูดีน่ารักแหละอันนี้ผมก็เข้าใจการที่แบบไม่ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่เนี่ยเราก็โดนสอนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมถ้าแบบคนยุคก่อนๆหรือจนถึงเจนนี้ก็ยังมีแหละว่าเดินผ่านให้ก้มหลังเข้าหาผู้ใหญ่ให้คุกเข่าอะไรแบบนี้แต่ยุคใหม่แล้วว่าบางทีเข่ามันจะเสื่อมเอานะ ใช่ไหม ก้มหลังเข้าไปเดินเข้าไปให้บริการแบบพูดจาไพเราะมีมารยาท ผมว่ามันก็น่าจะพอดีเนาะแต่ก็อย่างที่พูดไปตอนแรกว่าแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันคุณหมอท่านนี้เขาก็โอ้โหอวดอ้างโปรไฟล์เขานะว่าเขา ไปประเทศนี้ไปตรงนั้นตรงนี้ไปการบินนี้บินเป็นแสนไมล์ต่อปีเป็น สมาชิกนู่นนั่นนี่เป็นคุณหมออาสาสิ่งที่ดีเราก็ต้องชื่นชมเขานะครับก็ใครที่ชื่นชอบในฝั่งนั้นก็ โอเคไปใครที่ไปคอมเมนต์แบบว่าเห็นต่างก็อย่าไปเม้นแรงหนักแต่เขาคุณหมอเขาวิจารณ์ด้วยว่าการบินไทยเนี่ย ไม่พัฒนาเรื่องการให้บริการแต่พัฒนาแต่ราคาซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าเหี้ยแพงจริงแพงเหี้ยเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าต้นทุนก็สูงหรือว่าอะไรยังไงนะแต่แพงจริง ก็ฝากด้วยนะครับอย่าแพงนักไม่ไหว ก็ขนาดว่าคนรวยขนาดนั้นเขายังบ่นแพงเนาะเข้าใจ เขาเรื่องเหมือนเดิมนะ ก็ชาวเน็ตเองก็ไปพูดถึงว่า มันเลิกทาสไปแล้วเลิกระบบนี้นู่นนั่นนี่ไปแล้วอะไรต่างๆนานาซึ่งความเห็นเกี่ยวกับแบบเนี้ยมันก็มักจะเป็นสองมุมเสมอใช่ไหมอย่างผมเองก็เป็นมุมกลางผมก็ทำได้เวลาเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไปแบบไม่ยืนค้ำหัวผมก็ทำได้แต่บางจังหวะในสังคมที่แบบ เอ้ยมันยืนกันก็ปกติผมก็ทำได้เหมือนกันซึ่งเราต้องดูที่คนมากกว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหานึกออกไหม ผมเสนอความคิดให้การบินไทยตรงนี้นะครับผมอยากให้เพิ่มข้อมูลลูกค้าเข้าไปครับ ก็ลูกค้าชอบแบบไหน ชอบให้คานเข่าเข้าไป หรือว่ายืนปกติค้ำหัวได้แต่ให้บริการให้ดี ระบุเลยครับตอน booking ตอนจองตั๋วระบุไปเลยเห็นไหมมันจะหมดปัญหาเพราะแต่ละคนแม่ง ชอบไม่เหมือนกันถูกปะสมมติเป็นนักกีฬาอ้าวคราวนี้ระบุเลยครับให้แอร์โฮสเตสม้วนหน้าเตียงกาเราดอฟมาให้บริการอะไรแบบนี้เห็นไหมหรือว่าใครที่ชอบแนวแบบ เกาหลีอาจจะเต้นเข้ามาปั๊บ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 ก็ได้หรือใครที่ ชอบสายเรียนรดออาจจะคานต่ำเข้ามา อะไรแบบนี้เห็นไหมก็กลายเป็นระบุแล้วถูกใจละ แอร์ก็จะมีข้อมูลลูกค้าคนนี้ต้องเดินเข้าไปนะคนนี้ต้อง สไลด์เข้าไปคนนี้ต้องคานเข่าคนนี้ต้องคานต่ำ คนนี้กระโดดข้ามหัวได้อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปมันจะได้หมดปัญหาใดๆก็ตามนะต่างคนต่าง คิดต่างเนาะอยากให้เป็นเสมอภาคและเป็นประชาธิปไตยใดๆก็ตามอย่าลืมทำตัวเองให้เป็นแบบนั้นด้วยเข้าใจไหมไม่ใช่แบบเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความเท่าเทียมแต่มึงยังเอาเปรียบคนอื่นอยู่มึงยังยึดติดแต่ความคิดตัวเองอยู่ว่าต้องเป็นแบบที่กูชอบนะ และคนอื่นที่ทำไม่ใช่แบบที่กูชอบคือผิดแต่มึงยังไปเรียกร้องประชาธิปไตยไปเรียกร้องไปไล่ด่าคนนู้นคนนี้ที่เป็นคอมมิวนิสต์เป็นแบบ เหี้ยอะไรสักอย่างอย่างนั้นนะอย่างนั้นไม่อยากพูด ก่อนที่จะเรียกร้องอะไรอ่ะเรียกร้องผ่านตัวเองก่อนแต่คนเหี้ยพวกนี้แม่งไม่ค่อยยอมรับตัวเองหรอกว่าแต่คนอื่น อ่ะก็ค่อยๆเม้นกันนะ